เราไปต่อครับคนเกิดปีลิงฮะ เอ้ยมีความสุขครับ เหมือนลิงลพบุรีถูกจับไปอยู่ป่าเออไม่เคยมีความสุขก็อย่างนี้เลยอยากกินอะไรก็เข้าไปหาเองมี
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
ความสุขครับ ตัวเกียบใช้คือตัวแรงกระตุ้น ฟื้นกลับมาเก่าให้คุณคิดเหมือนผมเนี่ยลิงเคยอยู่ในเมืองใช่ไหมแย่งแข่งขันแต่กลับไปอยู่ป่าทีเนี้ยความแข่งขันมันจะน้อยลง เออรู้สึกมันมีความสุขมากขึ้นนะครับ ให้ทำของเก่าเดิมๆไปก่อนไม่ต้องไปกระตือรือร้นเพื่อจะไปจับของใหม่ ทิ้งความโลภเอาไว้ไม่ต้องไปแข่งแย่งกับใคร แต่คุณยังไงก็ดีกว่าคู่แข่ง แล้วมีโอกาสมีมรดก ตกทอด ให้คุณได้ด้วย นั่นลิงนะครับผมหันไปดูไก่ครับบันทึกเอาไว้นะครับ ความเครียดเข้ามาครอบงำ ตัวการที่อยากจะมีชื่อเสียงตัวการที่คนเกิดปีไก่อยากจะเป็นผู้นำอยากจะโชว์ความสามารถนะครับมันจะมีสองอย่างถ้าเป็นผู้หญิงจะทะเลาะกับคู่ครองถ้าเป็นผู้ชายเด่นเกินไปเด่นเกินไปก็คือ เอ่อมีอันตรายนะครับและไปเฮงกันครับเฮงกันเองความผิดพลาดในตัวเองที่จะเกิดขึ้น จากพี่น้องเพื่อนฝูงที่เคยรักกัน กลับมาซุบซิบนินทานั่งคุณนั่งท่ามกลางสมาคมนักนินทาแห่งประเทศไทย ทำให้คุณเครียดนอนไม่หลับบ่อยอุก แล้วมันมีเกิดเรื่องไม่ฟังใครมีปากเสียง มีการการตัดสินใจผิดพลาดเกิดขึ้นนั่น ไก่ต้องระวังครับ คนเกิดปีหมา ต่อเจี้ยไซเจี้ยใช้นั้นหมายถึงคู่รักคู่ครอง ของเดิมๆงานประจำที่ทำอย่าไปคิด จะเปลี่ยนงานเป็นอันขาดเปลี่ยนงานและไม่ได้ดังใจฝันนะครับเออ ผู้หญิงมีปัญหาคู่การแข่งขันคุณจะมีโอกาส เขาเรียกว่าถ้าการลงเลือกตั้งนั้นเสียงดีแต่คะแนนไม่มา แต่เรื่องของการเงินกลับมีโชคแบบฟลุกๆนะครับฉะนั้นให้ทำของเดิมๆไปก่อนไม่มีการเปลี่ยนแปลงแข่งขันคุณชนะแน่มีโชคแบบฟลุกๆเกิดขึ้น เนี่ยหมาครับเรามาดูสุดท้ายคนเกิดปีหมูครับ หันกลับมาใช้ชีวิตแบบเดิม เพราะที่ทำไปการเงินคุณหมุนไม่ทันแล้ว คนเกิดปีหมูที่เป็นหนี้ข้ามปีมาหลายปีนี่ครับ เขาจะไม่ยอมเลยนะครับจะมีโอกาสฟ้องร้องเกิดขึ้นแล้วนะในหนึ่งเพราะอะไรเพราะคู่แข่งคุณ คู่แข่งที่ทำงานพร้อมกันนะเขาใช้หนี้หมดแล้ว <laughs> ตัวคุณก็คือถูกกดดัน ฉะนั้นในเดือนนี้การเงินหมูหมุนไม่ทัน ติดขัดมีโอกาสถูกฟ้องร้อง ต้องทำงานเป็นทีม ยอมกันด้วย อย่าอวดเบ่งนักหนานะครับ ออมชอมกันทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดี นี่คือคนเกิดปีหมู ทั้ง สิบสอง ปีเกิด ผมเจรไนให้ฟังกันหมดแล้ว ใครดีใครร้าย อยู่ที่ฟ้าลิขิต อย่าเพิ่งตกใจ ถ้าไม่ดีเราต้องใช้แก้ไขได้ ไม่ใช่บนบานศาลกล่าว ถ้าไม่ดีเรื่องนี้เราก็ต้องระวัง หากอย่าลงทุนก็ไม่ควรลงทุน โชคดีกันทั้ง สิบสอง ปีเกิด สวัสดีครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ